รัฐบาลงวดนี้หวยออกวันจันทร์ งวดนี้รัฐบาลหวยออกวันจันทร์นะครับแล้วผมจะให้เม็ดเดียวโดดๆเลยแล้ว เอาไปซื้อลอตเตอรี่ครับแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปงวดนี้หวยออกวันจันทร์แม่นจะที่ถึงดิวันจันทร์ที่หนึ่งครับ อาจจะมาไลฟ์สดวัน พฤหัสหรือไม่ก็ วันศุกร์บ่ได้วันศุกร์ผมมีไล่วันศุกร์ผมมีไล่หวยลาว ไม่นั้นก็วันเสาร์เดี๋ยวผมมาสรุปแต่อันนี้คือโค้งแรก โค้งแรกแล้วเป็นเลขที่ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่แล้วก็เลขฝันแค่นั้นจบ แล้วก็ฝากแม่แม่พี่พี่ ที่ลง YouTube ให้นะครับขอบคุณเด้อขอบคุณจากใจอ่ะงวดนี้ครับ เลขออกวันจันทร์ กำลังวันมีเก้ามีสามมีเจ็ดงวดที่แล้วนะครับรัฐบาลไหลเจ็ดแปดเก้างวดที่แล้วเจ็ดแปดเก้าไม่โผล่งวดนี้เจ็ดแปดเก้าจะโผล่ไหมครับเออเรามารอลุ้นกันนะรอบที่แล้วเจ็ดแปดเก้าไม่โผล่นะครับ ออกมา หลายงวดติดเหมือนกันนะสำหรับรัฐบาลที่มีเจ็ดแปดเก้านะครับเออ <coughs> เดี๋ยวผมขอเบิ้งก่อนนะ มันไหลมาหลายงวดอยู่เหมือนกันนะเจ็ดแปดเก้าแต่งวดที่แล้วนี่ออก ล็อกล็อก ลูกบอลตกออกสามหนึ่งเลย บอเงือดหลายคือกันเห็นเป็นเจ็ดเด้ น่าจะออกสามเจ็ดแหละแต่ว่าล็อกออกสามหนึ่ง งวดที่แล้วนะ มันผ่านไปแล้วก็เป็นอย่างหรอกแต่ว่า ถ้าคนแม่นนะครับถ้าคนมีดวงนะพองวดที่แล้วใครดูไลฟ์สดไฟดูดีแล้วถ้าใครเบิ้งไลฟ์สดนะก็ซีฮู้ว่า รัฐบาลผมให้วิ่งห้าแล้ว ผมให้วิ่งห้าใช่ไหมครับแล้วผมบอกแล้วว่าเลขระวังคือเลขศูนย์ถ้าคนมีดวงเขาต้องเอาห้ากับศูนย์ไปลากใส่สี่ เพราะผมลากตัวหนึ่งก็คือห้าเจ็ดศูนย์แต่ว่ามันออกห้าสี่ศูนย์งวดที่แล้วนี่มันหลอกแหงเพราะว่าสามหนึ่งก็เป็นเลขที่มันมันบ่บ่ออกแล้วสี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่คนก็นำตามมาหลายมันก็บอกมันมันก็บอกหลายงวดแล้วปรากฏว่ามันออกเลย งึดงึดอีหลีผ่านมาแล้วว่าเป็นอย่างงวดนี้หวยออกวันจันทร์กำลังวันจะมีเก้ามีสามมีเจ็ดถ้าเราสังเกตนะครับเดี๋ยวผมซิเบิ้งสถิติก่อน ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดมกราแล้วครับเจ็ดแปดเก้าจะไหลมาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบงวดพอดีครับแล้วเห็นเขาบอกว่าไม่รู้นะเห็นเขาพูดกันวงในว่า เขาจะให้เลขเก้าออกทั้งหมดสิบงวด มันออกมาสองงวดครับวันงวดงวดที่จะถึงเนี่ยงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับจะมีเก้าไหมเพราะว่างวดที่แล้วไม่มีเก้าไม่แน่นะครับเก้าจะมาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ครับแต่ว่า เลขเด่นสี่ตัวค่อนข้างแม่นผมบอกเลยเอาเรามาดูกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไป เอารถไปชาร์จอีกครับมัน <coughs> เดี๋ยวมันสิบ่ทัน ยุใส่วะ งวดที่แล้ววันที่ สิบ สิบ สิบหกมิถุนาเนาะเออแม่น งวดที่แล้วลาวพัฒนาก็ย้ำแล้วนะครับย้ำนักย้ำหนาแล้วเด้อสำหรับลาวพัฒนานะว่า เลขปู่ได้มาหนึ่งห้าหกอย่าลืมกลับหัวอย่าลืมตัดเล่นหนึ่งห้าหนึ่งหกแล้วก็ห้าหกอย่าลืมกันด้วยหนึ่งเก้าโอ้ออกอีหลีแล้วเลขห้องผมออกดีดี เออมาบอกแล้วเด้อเลขห้องนะเอาไว้เมื่อเอาไว้เบิ่งมืออื่น เลขห้องนี่ผมออกดีดีออกวนแล้ววนอีกนะเลขที่ผมอยู่นี่ออกวนนะออกดูออกด้านออกวนแล้วออกวนอีกครับ สำหรับงวดที่แล้วนะ เลขเด่น เลขเด่นนี่คือเข้าสองตัวเลยเข้าห้ากับสามแต่ว่า งวดที่แล้วเลขเด่นสี่ตัวมันเข้าห้ากับสามนะห้ามาวิ่งแล้วก็สามมาล่างถ้าใครเป็นสายวิ่งนะผมบอกเลยว่าได้ทุกงวดสำหรับเลขวิ่ง ได้เลขได้ได้ก็คือสี่ตัวนี่คืองวดที่แล้ว เอา จะสามร้อยคนดูแล้วนี่คืองวดที่แล้วนะครับ เข้าสามเข้าห้าเข้าเด่นห้าแล้วก็สามเข้าล่าง เลขของแม่เอกมาขอให้มาหวยไทยงวดนี้มั่นใจครับผมว่าเลยว่ามั่นใจเพราะว่างวดที่แล้วงวดที่แล้วเฉียดงวดที่แล้วเราให้สายด่วนห้าศูนย์แล้วก็สามเจ็ดเราให้ในชุดไว้แล้วก็สามแปดผมเห็นจ่าๆเลยว่าหวยนะว่าเลขปิงปองนะเป็นเลขเจ็ดยูยูพลิกเป็นเลขหนึ่งงืดลายเลยแบบผม เกาหัวเลยไหมเพราะว่าสามหนึ่งผมก็บ่ซื้อแล้วเลขห้องผมนะออกดีดีผมว่าเลย เดี๋ยวไว้บอกมืออื่นเมื่อวานมือมือเมื่อวันศุกร์ที่แล้วก็ออกหวยลาวเลขห้องผมนะเลขที่ห้องที่ที่ผมอยู่เนี่ยละอ่ะ งวดนี้เลขเด่นสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ฟังดีๆเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเลขเด่นสี่ตัวมาหนึ่งตัวงวดนี้จะมีห้าหนึ่งหกเก้า ห้าหนึ่งหกเก้าครับจับให้ได้นะครับเลขเด่นสี่ตัวนะผมจะเอามาจับเลขเป็นเลขเลขจะเอามาเป็นตัวเด่นรัฐบาลสองตัวอยู่ในนี้ครับอยู่ในนี้แน่นอนวันนี้ใครดูก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ นี้เลขฝันครับ ว่าเซียวสามร้อยบ่เอาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันบ่ทัน อางวดนี้เลขฝันนะครับสีมงคลจะเป็นสีส้มนั่นก็เขียนสีส้มแล้วกัน จะเป็นเลขสอง ฝันเพราะฉะนั้นเอาไปซื้อลอตเตอรี่เอาไปตัดเอง ไม่ตัดให้ครับเลขฝันแม่นงวดนี้ครับสองสองหกแคป ตัดเล่นเอาครับ ไปตามลาวด้วย ไปซื้อเอาครับลอตเตอรี่จะซื้อหน้าซื้อหลัง ต่อไปจะเป็นเลขที่เม็ดเดียวครับ มั่นใจแหงงวดนี้เพราะว่าไปหาปู้มา ไปเพราะว่าไปที่นี่มาเคยได้โชคมาตลอดเลยครับ งวด ไปมา จับเลขปิงปองได้หนึ่งห้าหก หกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วออกลาวพัฒนาเลย อ่ะ กดหนึ่งมาแล้วเดี๋ยวจะให้แคปเม็ดเดียวแล้วแล้วจะปิดไลฟ์แล้วครับ ส่วนอันนี้เป็นเลขเด่นหนึ่งตัวครับอยู่ใส่วะ อ่ะเลขเด่น อันนี้เลขเด่นครับห้าหนึ่งหกเก้าเอาเม็ดเดียว อยู่ใส่ผมหาก่อน แคปครับ ตัวเดิม ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เม็ดเดียวครับใครอยากซื้อลอตเตอรี่อยากอยากซื้อก็ไปซื้อไว้เลยหนึ่งห้าหก หนึ่งห้าหกหนึ่งห้าหนึ่งหกห้าหกลงวันที่ยี่สิบสามแคปครับ เม็ดเดียว นี่ละเม็ดเดียวเม็ดเดียวนี่ละเม็ดนี่ละเม็ดเดียว ในชุดก็เอาเม็ดนี่ละเม็ดเดียวครับวัดใจโลดมึกงวดนี่หนึ่งหาหนึ่งหกห้าหกถ้าใครกลัวกลับหัวก็คือ กันไว้ก็คือหนึ่งเก้าแล้วก็ห้าหก อางวดนี้รัฐบาลก่อนปิดท้ายรายการนะครับงวดนี้รัฐบาลเด่นห้ากับหนึ่ง รอดูว่าผมจะฟันตัวไหนนะครับงวดนี้รัฐบาลของผมห้ากับหนึ่งเป็นคู่เด่น รอดูว่าผมจะฟันตัวไหน ผมว่าจะฟันห้าเหมือนเดิมนะ <laughs> เพราะว่างวดที่แล้วห้ามันห้ามันออกหลักร้อยสองงวดแล้วงวดนี้เด่นห้ากับหนึ่งครับแต่ว่าเม็ดนี้คือเม็ดเดียวเลยหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลขหน้าเลขท้ายอ่ะทีนี้ผมจะให้ดูลอตเตอรี่ที่ผมซื้อมา <coughs> งวดนี้ซื้อหลายบ่วะ บ่ได้หลายดอกครับแต่ว่าหลายใบ อ่ะให้เบิ่งอันนี้ลอตเตอรี่นะครับที่ไปซื้อมานะครับแล้วก็เลขฝันสองสองหกนะครับซื้อหน้าซื้อหลังก็ได้ ถ้าคนมาสิถือนะซื้อซื้อน้อยใบก็ถือแต่ว่า ผมก็มักซื้อเนาะเออผมก็ซื้อซื้อซื้อนะ อันนี้เดี๋ยวซิให้เบิ่งอันนี้ไปซื้ออยู่ที่ธรรมอุทยานมือนั่น อืมไปไปซื้ออยู่ธรรมอุทยานแล้วก็ไปอุดหนุนอยู่ ผมไป ซื้ออยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินครับ เพราะว่า ไปวัดพระธาตุหมื่นหินแล้วถูกเลขหน้าหนึ่งใบศูนย์หนึ่งหกยังไม่ได้ไปขึ้นเงินเลย เด่นห้ากับหนึ่งงวดนี้นี่ ก็จะมีห้าสี่ห้าหนึ่ง สองสี่นี่คือเลขใครจะตามก็ตามนะครับตามนี้ ซื้อหลายก็ถือหลายซื้อน้อยก็บ่ถือบางที่ซื้อหลายก็บ่ถืออันนี้ครับยังว่าได้ไปขึ้นเงินเลยเด้ ใบหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหก เนี่ยซื้อมาอันนี้ซื้อมาจากวัดพระธาตุหมื่นหิน ลอตเตอรี่ครับไปหาซื้อไว้ อันนี้ซื้อจากคำชะโนดวังน้ำเขียว ซื้อมาอยู่นั่น มีมีอีกนิดนึง ไปซื้อครับไปซื้อเลขนี้ไว้แต่ซื้อหน้าซื้อหลังก็ได้โอเคนะผมไปแล้วเดี๋ยวผมสิไป <coughs> ทำเฮ็ดธุระบ่ทันใครเบิ้งบ่ทันก็เบิ้งย้อนหลังเอาเด้อขอให้เฮงขอให้โชคดีเด้อ